สวัสดีครับ นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สามสิบ ธันวา ถือว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งสี่คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสดวันนี้ประกบออกมาดูดีมากๆ เบียดคู่ขี้สูสี เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ไปดูโปรแกรมศึกจ้าวมวยไทยทั้งสี่คู่
ศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่อง สาม เอช ดี ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย คู่ที่หนึ่งชูสวนสุมารุนฟาร์มพบกับรักสยามสอบุญมีฤทธิ์ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์ คู่ที่สองตรงทรัพย์สอสลาชีพพบกับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนเรสเตอร์รองชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ คู่ที่สามคู่เอกของรายการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เด่นภูไทยเกียนหมู่เก้าพบกับเพชรมรกตหนงบางทรายชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สี่ซูเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมพบกับไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์
คู่หนึ่งนะเป็นมวยใหญ่ชูสวนซูมารูนฟาร์มวันนี้เจอกับรักสยามสอบุญมีฤทธิ์หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่หนึ่งชูสวนสุมารุนฟาร์มพบกับรักสยามสอบุญมีฤทธิ์ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์ ชูสวนสุมารุนฟาร์มอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จากจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนตะวันรุ่งต่อแย้มสวน ชนะคะแนนสิงห์ขาวฉลามศึกมวยไทยยิม และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเคียวเฮฟูมุรยิม ทางด้านคู่ชกรักสยามสอบุญมีฤทธิ์อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดกระบี่ สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด แพ้น็อกยกสี่ฟ้านำชัย อปิติศักดิ์ ชนะคะแนนผิวผ่องเกียรติทรงฤทธิ์ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล
ชูสวนนี่นะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นทีเด็ดของชูสวนเนี่ยเข่าวงในพูดกันง่ายๆชูสวนคือนักชกเข่าวงในขณะที่รักสยามเนี่ยรักสยามขวาเปิดเกมนะแข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่นเป็นมวยขวาเหมือนกันเดินแลกเดินลุย มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่ชูสวนมองว่าชูสวน แกร่งทั่วแผ่นนะนอกได้ในดีวันนี้เดินเบียดเดินชนจะเบียดเฉือนชนะรักสยามสอบุญมีฤทธิ์สนุก มาที่คู่สองรองคู่เอกตวงทรัพย์สอสละชีพวันนี้แลกเดือดศิลาเงิน ลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามฟอร์มล่าสุดเป็นใครมาจากไหนไปดูพร้อมๆกัน
คู่ที่สองตรงทรัพย์สอสลาชีพพบกับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรอง ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ ตวงทรัพย์สอสลาชีพอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดมหาสารคาม สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนยอดมีชัยเกียรติจำรูน ชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนสตังทองชห้าพยัคฆ์ ทางด้านคู่ชกศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากจังหวัดพัทลุง สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด เก้าสิบเก้า แพ้คะแนนคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิม และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียน
ตวงทรัพย์นะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยนี่ดูดีมากๆนอกได้ในดีขณะที่คู่ต่อสู้นะศิลาเงินศิลาเงินเนี่ยเป็นมวยขวาเปิดเกมนะ หมัดขวาในแกร่งทั่วแผ่น วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างจังหวะฝีมือ ตวงทรัพย์ขณะที่เดินเบียดเดินชนนะศิลาเงิน วันนี้หงแดงชอบไปที่หลักเหลี่ยมสมองมวยของตวงทรัพย์วันนี้ แข้งซ้ายหน้าขวาหลังหลักเหลี่ยม ไอ คิว ในไม่เล่นถีบวางแข้งถีบวางแข้งวันนี้จะเบียดเฉือนชนะศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่เอก คู่เอกเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าเจอเพชรมรกตโหน่งบางทรายหรือเดิมเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้า มวยคู่นี้นะชิงแชมป์ว่างช่องสามร้อยสามสิบห้า ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สามคู่เอกของรายการเป็นการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของสนามมวยสยามอ้อมน้อย เด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าพบกับเพชรมรกตหนงบางทราย ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ เด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าอายุ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร จากจังหวัดอุดรธานี สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกสี่ธนพลพอพัชรวาท แพ้คะแนนธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทย และครั้งหลังสุดชนะคะแนนบิ๊กวันต้องคูบอล ทางด้านคู่ชกเพชรมรกตหนงบางทรายอายุ สามสิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร จากจังหวัดมหาสารคาม สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนจอมพิชิตชูวัฒนะ ชนะคะแนนออกิเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนพลอยวิทยา ชวิมลศิลป์
เด่นภูไทยเนี่ยเป็นมวยขวาขาแลกขาลุยนะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวา ในเหนียวแน่นขณะที่เพชรมรกตเนี่ยจอมเก๋านะโอ้โหแชมป์หลายเส้นจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่เด่นภูไทย มองว่าเด่นภูไทยนี่ห้าวเป้งสดนะวันนี้จะอาศัยความสดความห้าวเป้ง เบียดบทเบียดบท วันนี้เดินเบียดเดินชนเลยจะเบียดเฉือนชนะจอมฝีมือนักชกรุ่นพี่อย่างเพชรมรกตเบียดเบียดคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้า ช่องสามนะไปครองได้อย่างสมภาคภูมิ นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่สามสิบธันวาถือว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้หงแดงวิเคราะห์สามคู่นะส่วนคู่สี่เนี่ยซุปเปอร์แบงค์ จอห์นลี่ยิมเจอกับไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนร้อยสาม วันนี้ฟอร์มของทั้งคู่นะหงแดงไม่เคยเห็นจึงไม่ขอวิจารณ์ มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบมากเลย ชอบความห้าวความสดของ ชูสวนซูมารูนฟาร์มนะฟอร์มล่าสุดนี่ดูดีมากๆเป็นมวยเปิดเกมเดินเบียดเดินเดินชนนะนอกได้ในแกร่งวันนี้จะเบียดเฉือนชนะรักสยามสบุญมีฤทธิ์ ชอบสองชี้ชัดไปที่ความสดความเก๋าของตวงทรัพย์สสละชีพวันนี้ตวงทรัพย์สสละชีพจะอาศัยหลักเหลี่ยมสมองมวยเบียดบทเบียดบทเบียดเฉือนชนะศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทเบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายมองไปที่ความห้าวเป้งของเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าวันนี้นอกได้นายดีจะเดินเบียดเดินชนจอมเก๋ามวยซ้ายอย่างเพชรมรกต คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าช่องสามเบียดเบียด นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่สามสิบธันวาคมศึกจ้าวมวยไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ตรงไหนก็จิ้มมวยรักมวยชอบได้มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของมวยวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ